ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
มา โชตะก็โอเคครับแต่อีซักเก่งกว่าครับโชตะ ดีแล้วเฮีย ถูก จะได้เหลือตัวไปทำแพ็คฮีโร่ โกเมสกับเคนทีวายโกเมสดิครับเฮียตัวจบสกอร์ครับ ตัวโป้งปิดบัญชีครับ สภาพไอ้เหี้ย บิ๊กฟุต5ครับโกเมสครับรอยิง <laughs> รอยิงของจริงอะตัวเนี้ย ไอ้เหี้ย มาริโอโกเมสมาริโอโกเมส มาริโอโกเมสมาริโอโอ้ยทีมกูดุจังวะ มาริโอโกเมสมาริโอโกเมส เย็ดมาริโอโกเมสวิ่งช่องจับแล้วกดลูกนี้โอ้โหยังคมครับมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส แปรเน้นๆอย่างคมครับ ยิงช็อตแรกของโกเมสเป็นประตูครับยิงแบบย้อยๆเน้นทิศทางครับเฮ้ยโกเมสวิ่งช่องอีกแล้วอ่ะสวยครับโกเมสโกเมส โอ้โหโกเมสกดเลียดครับ ว่าไงโกเมสจอมโขกโกเมสโอ้โห เอาว่ะเฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเก่งว่ะครับ Endgame ว่ะ ย้อยๆมา assist ให้เอ็มปาเป้มาว่ะเฮียมาริโอโกเมสมาริโอโกเมสไอ้เฮ้ยเก่งว่ะ เก่งว่ะเฮียมาริโอโกเมสไอ้เหี้ยสวยป่ะเบ๊ สายก็คมครับมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส ไอ้โหดจัดเลยว่ะ ยังไงหูสวยว่าเมสซี่ตัดหลังพอดีครับโกเมสโกเมสถึงไม่เร็วแต่แข็งแกร่งและมีความคมครับมาริโอโกเมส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  มุมกล้อง co-op high 20ซูม0ครับ มาริโอโกเมสสู้ฮาลันได้ไหมโหเก่งกว่าครับพี่ฟุต5ครับ บางทีผมก็ไม่เห็นพี่อ่านเม้นต์บางอันผมก็ไม่เห็นเม้นต์ของเขานั่นแหละระบบ ผมถึงบอกไงว่าเราต้องกลับไป Facebook กันครับ <laughs> ใส่เคมีเหรอเอ้ยอย่าดูถูกลงเคมีรองเท้าผมครับ เออได้นาทีเฮียมาริโอโกเมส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  เอาสวยมาริโอโกเมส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  โกเมสเหมือนใครเหรอ ผมว่ามันคล้ายๆไอ้เหี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนใครนะแต่ว่ามันไม่ได้เก่งหรอกครับไอ้เหี้ยถ้าเอาแบบจริงจังอ่ะ มันก็ไม่ได้เก่งหรอกครับไอ้เหี้ย คือมันไม่เร็วอ่ะ นักเตะที่มันไม่เร็วเป็นกองหน้ามันก็เล่นยากครับ คืออย่างน้อยแทงวิ่งเนี่ยคือคาดหวังกับมันยากครับ มึงจะไปแทงวิ่งกับมันเนี่ยยากครับโอ้โหแต่เก่งกว่าลาสันครับพี่เทียบลาสันเลยมันคล้ายๆเดคาตาลาแลแบบช้ากว่าหน่อยครับเดคาตาลาแลก็ไม่ได้เร็วป่ะ เหมือนเดคาตาลาแลแต่ว่าช้ากว่าหน่อยครับประมาณนั้นนะ ไม่เหมือนนะผมว่าไม่ค่อยเหมือนดร็อกบาร์ครับ สวยเมสซี่ว่าไงโกเมส โกเมสมาริโอ เน้นเน้นครับโอ้โหเฮียแถมเหรอ มาริโอโกเมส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  stat ดูไม่เร็วมันก็วิ่งได้ครับ speed ปลายมันดีแต่ว่ามันต้องวิ่งทิ้งระยะประมาณนึงอะมาริโอโกเมสฮอกบาฮอกบา เฮียโอ้โหโลลูกนี้ โดนเลยสัตว์ ยังไง มาริโอโกเมสมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส มาริโอโกเมสกับด็อกบาร์ WC โกเมสครับ สวยครับถึงยังไงโกเมสข้างใน มาริโอโกเมสมาริโอโกเมสมาริโอโกเมส เอาเรื่องอยู่นะ ตัวใหม่ที่เข้าเหรอดูไปแล้วดิเมื่อวานมีตัวอื่นด้วยเหรอ mini release มาแล้วเหรอ มีตัว mini release ยังไม่มานี่ครับ อ๋อมาแล้วนี่มีตาเกียฟิโก้ใช่ไหม ตาเกียฟิโก้ลิเขียวปวก ลิเขียวปวกโคตรกากเลยครับไอ้เหี้ย สโลบอสไลก็กากครับตาเกียฟิโก้ก็ช้าไปช่างแม่งไม่ดู <laughs> นี่กูเพิ่งรู้เลยมันเข้าเลย โอ้โหพักก่อนแล้วค่อยกดครับมาริโอโกเมสมาริโอโกเมสขอบคุณครับกินแล้วครับกินข้าวครับผมวันนี้ครับ เฮียละโอ้โหเฮียละเบรเม โอ้โหเฮียให้สวยวะ สวยโอ้โหงามๆครับเรียวเนลยังไงอึมปาเป โอเคครับคิริยาตอึมปาเปปอบผมทีลิเวอร์แพ้ไม่เป็นไรหรอกครับ คือผมวันเนี้ยลิเวอร์พูลแพ้ใช่ไหมคนมาทักผมเยอะผมก็แนะนำแฟนลิเวอร์พูลอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะอย่างน้อยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงแพ้บอลหมัดไอ้เหี้ยแต่ชนะแมนยูไอ้เหี้ยก็ยังดีกว่า มึงแพ้แมนยูแต่มาชนะบอลหมัดนะเว้ย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย อยู่หน้าแท้ๆกู อีแลงก้ากากครับอีแลงก้า เกมแม่งหน่วงสาหัสจริงครับ ไหลพรืดไหลพรืด ไอ้เหี้ยโดนอย่างนี้2ลูกแล้ว แถว2ผมไม่มีตัวลงมา โอ้ยกระตุกอีก ยังไงเบรเม เอโต้เอ็นคุณครูใครนะเป้าเอโต้หน้าเป้าครับผมยังไง4-2 family game โอ้โหดิมาเรียยังไงมาริโอโกเมส ยิงเองแล้วกันมันไม่จ่ายมึงก็ไม่จ่ายมันครับเมสซี่สวยครับ ปารีสตกรอบแบบนี้บับเบ้จะหนีไหมไม่หนีแล้วครับโอ้โหค่าเหนื่อยบรรไทย โอ้โหสวยว่ะโทเรส โอ้โหเฮียมึงเฮียจักรยานอากาศแอสซิสต์ มึงให้กูเล่นไงแต่ สวยสมอร์ดินี่ ดีละดีละ ไม่เฮ้ยปิดมา เอาหน่อย โอ้โห โอ้โห จีจี จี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 ไอ้เหี้ย จีจี เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือ3 นาที พี่มีแบ็ก4ตัวท็อปพี่ทำไง ก็ไม่ทำไงครับตัวที่ไม่ได้ใช้ก็เอาไปย่อยครับ บึ้มไปบึ้ม เล่นให้ได้โกเมสเล่นให้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ เอา ยังไงโอ้โห โกเมสยังได้อยู่เมสซี่ เหี้ยแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยปั๊มเป้สัตว์ ไอ้เหี้ยเข้าไปนี่อีกฝั่งนี้ร้องเลยนะไอ้เหี้ยอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า